ที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะ เศรษฐกิจพอเพียงเรื่องผักสวนครัวรั้วกินได้ปลูกเรื่องที่กินกินเรื่องที่ปลูกเหลือเก็บรวบรวมขายเวลาปลูกปลูกสูงแบบสูงกลางต่ำเตี้ยเรียดินกินหัว แล้วผมก็ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องในที่ในหลวงสอนไว้ว่าอย่าใช้เงินในอนาคต ภายใต้เศรษฐกิจพอเพียงเงินในอนาคตก็คือเงินกู้หนี้ยืมสิน นะครับเงินกู้หนี้ยืมสิน นะฮะ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งว่าเงินกู้หนี้ยืมสินนี่เวลากู้หนี้ยืมสินมาแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง กู้มา เพื่อให้เกิดผล กับกู้มาเพื่อความสบายบางคนอยู่ด้วยกันนะฮะครอบครัวที่อยู่ด้วยกันนะฮะแล้วเสร็จแล้วเห็นบ้านอื่นเขามีโทรทัศน์ เราก็อยากมีมั่ง เห็นบ้านอื่นเขามีรถเราก็อยากมีมั่ง เห็นบ้านอื่นเขาต่อบ้านใหญ่โตเราก็อยากต่อบ้าง เห็นบ้านอื่นเขาจัดงานเราก็อยากจัดมาเห็นเขาใส่ทองเราก็ใส่ทองมั่งซึ่งพวกนี้เนี่ยล้วนแต่กู้มาไม่ไม่เกิดประโยชน์ นะมันล้วนแต่เป็นเรื่องฟุ่มเฟือยทั้งหมดเลย นะเพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเรามองกันอีกแบบหนึ่ง นะ มองแบบไหนล่ะครับมองแบบที่ผมกำลังจะพูดแต่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอยกอีกกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือกู้มาเพื่อลงทุน แล้วกู้มาเพื่อลงทุนก็มีอีกสองอย่างก็คือเห็นเขาทำลงทุนแล้วเราก็อยากลงทุนตาม นะกับ เราลงทุนแล้วตามความมั่นใจของเราตามประสบการณ์ของเราแล้วเรามั่นใจว่า เราทำได้คือ ผมสมมุติว่า มีผัวเมียคู่หนึ่งอยู่ด้วยกันเมียก็ชอบสะดวกสบายก็เห็นบ้านนู้นเขามีโทรทัศน์เราก็อยากมีมั่ง นะก็สองคนก็พยายามถ้าถ้าเป็นบ้านที่ตนีทีท่วนเนี่ยนะเขาก็จะ เดือนนี้เหลือเท่าไหร่เดือนนี้เหลือ เจ็ดร้อยก็เก็บสิบเดือนมันก็ได้ เจ็ดพัน ก็ได้เครื่องโทรทัศน์เครื่องหนึ่ง นะกับอีกบ้านหนึ่งก็คือเดือนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดร้อยเอ้ย เราสามารถเอาเจ็ดร้อยนี่ไปผ่อนโทรทัศน์มาใช้เลย มามามาดูได้เลยนะฮะซึ่ง เป็นการคิดแบบง่ายแต่ไม่คิดถึงว่า พอโทรทัศน์มาถึงปุ๊บนี่นะหนึ่งงานเราทำน้อยลงเพราะวันๆเฝ้าแต่จอโทรทัศน์ สอง เปิดโทรทัศน์ปุ๊บมันต้องใช้พลังงาน เห็นไหมครับ เปิดโทรทัศน์ปุ๊บมันใช้พลังงานเพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้อาจจะเหลือหกร้อยห้าสิบก็ได้ นะความขัดสนก็จะเริ่มเกิดถ้าเก็บจนเงินครบ เจ็ดพัน แล้วไปซื้อมันก็ค่าโทรทัศน์ เจ็ดพัน แต่อันนี้ นะผ่อนกว่าจะครบเนี่ย มันเป็น แปดพัน เก้าพัน หรือหมื่นหนึ่ง เห็นไหม ความแตกต่างมันมีเยอะเลย ซื้อด้วยความไม่จำเป็น กับซื้อด้วยความ พร้อมเพรียง เห็นไหม มันต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ยพยายามดึงให้ช้าที่สุดพยายามเก็บเงินต้นให้เยอะที่สุด เพราะท่านรู้ไหมว่า เจ็ดพัน แล้วสุว่ามันต้องไปจ่ายเขา เก้าพัน อ่ะเราต้องค่อยๆผ่อนเขาอ่ะ อีก สองพัน มันไปไหน มันก็เป็นดอกเบี้ย หรือค่าใช้จ่ายที่เราไปให้บริษัทที่เรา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 ผ่อนจ่ายอยู่ นะที่เราผ่อนจ่ายอยู่ นะให้เขามาตามหนี้เราไง นะ ทั้งที่ว่าเราไปจ้างเขาไอ้เราเราเราไปเสียค่านี้ให้เขาแต่เราเวลาเวลาคุยกับเขาเนี่ยหงอเลย เห็นตรงนี้ไหม ทุกท่านเห็นตรงนี้ไหมถ้าเห็นตรงนี้หัดมองตัวเองมั่ง นะไม่มีความจำเป็นอย่าผ่อนจ่าย สมัยผมหนุ่มๆ ผมก็ ผ่อนรถบ้างแต่ไอ้อย่างอื่นผมไม่ค่อยอันเนี้ยส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องรถเพราะว่ามันมันมันสูงสำหรับคนคนที่ตั้งตัวอย่างผมแล้วกว่าจะผ่อน <laughs> ช่วง เงินเราโฟเราก็ผ่อนได้บางช่วงเงินเราตึงโอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นเลย นะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงที่โอเคเศรษฐกิจ ไม่ work นะต้องโดนไล่ออกจากงานต้องอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละท่านก็จะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย รู้อย่างนี้ไม่ผ่อนดีกว่า หรือเฮ้ยอะไรวะ กูก็จ่ายดอกเบี้ยมึง นะ ทำไมมึงจิกเอาจิกเอาวะ เรื่องพวกนี้ ผมอยากให้พวกเราไปคิดกันใหม่ อ่ะก่อนที่พวกเราจะ ผ่อนอะไร นะ เดี๋ยวคิดดูว่าท่านในหลวงสอนไว้ถูกไหม นะกับเรื่องที่สอง ผ่อนเพราะมีความจำเป็น นะไปกู้เงินมาเพราะมีความจำเป็นอย่างเช่นเราจะลงทุนทำนู่นทำนี่ แต่ไม่ได้ลงทุนตามเขานะลงทุนตามเขาก็คือเห็นเขาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วได้เงินเยอะ ก็อยากจะขายมั่งโดยที่เราไม่ดูว่าเรามีฝีมือไม่มีฝีมือกู้มานะ กู้มานะผมดูหลายคนฮะในหมู่บ้านโอ้ตกแต่งร้านสดิบดี นะฮะ วันแรกดีใจฮะโอ้โหขายได้กำไรเยอะเลย นะวันสองเออยังกำไรเยอะวันสามเอ๊ะเริ่มน้อยเริ่มน้อยลงสักอาทิตย์หนึ่งไม่มีคนเลย สาเหตุเพราะหนึ่งฝีมือมีไหม สองที่เขามากินเนี่ยวันแรกอ่ะกินเพราะเกรงใจไหม นะกินเพราะอยากลองไหม นะสามเรามีอัธยาศัยทางการต้อนรับดีไหม เห็นไหม หลายเรื่องเลยเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรเนี่ยนะ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยนะอย่า อย่าอย่าช้างขี้ขี้ตามช้างเห็นก็ทำอะไรจะทำตามนะเราต้องมั่นใจเราก่อนว่าโอเคเฮ้ยเราอยากทำนี่แล้วเรามีฝีมือพอ นะแล้วสภาพตรงนั้นน่ะมันเหมาะสมกับที่เราจะกู้มาทำงาน นะอย่างนั้นกู้เลยครับ กู้เลย อ่ะ กู้เลยครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้พวกเราคิดกันอีกนิดหนึ่งว่าเอ้ยเราเราเราเหมาะสมไหมที่จะมาทำเรื่องพวกนี้ ถ้าไม่เหมาะสม อย่าริอ่านหาเรื่อง นะอย่าริอ่านหาเรื่องทำเรื่องพวกนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะกู้ก็ดูนิดหนึ่งกู้แล้วให้เกิดประโยชน์อย่างจะซื้อรถเนี่ยนะ นะอย่างคนงานบ้านพี่สาวผมเนี่ย นะ แข่งกันซื้อรถฮะ ซื้อแล้วมาจอด แล้วเสร็จแล้วก็แต่งรถ ทุกวันนี้ นะจะกินจะอะไรยังต้องมาเบิกเรื่องล่วงหน้าเลย นะพอซื้อรถเสร็จปุ๊บก็ค้างค่าเช่าเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วเสร็จแล้วก็ ขอให้พี่สาว ซื้อขึ้นมาได้ไหมเพราะว่าผ่อนไม่ไหวเขาจะมายึด เห็นไหม นะ จนรถเต็มบริษัทแล้วตอนนี้ นะ เดี๋ยวไปผ่อนตู้เย็นมาเดี๋ยวไปผ่อนนู่นมาเดี๋ยวไปผ่อนนี่มาเต็มไปหมด โดยที่ไม่ไม่ดูเพราะว่าห้องข้างเคียงเขามีเราต้องมี ฝากคิดนิดหนึ่งฮะเรื่องพวกนี้ นะ เพราะฉะนั้น อย่างเราจะซื้อรถเนี่ยเราซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะว่าเราจะเอามาลงทุนทำนู่นทำนี่มั่นใจนะไม่ใช่หูฟัง นะเขาบอกว่าเฮ้ยมึงทำสิมึงซื้อสิแล้วมึงจะได้เงินแค่นี้แค่นี้ทุกเดือน นะ มันต้องมองด้วยว่าสภาพธุรกิจนั้นเหมาะสมกับเราไหม เนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยผมฝากนิดนึง นะ ในหลวงถึงบอกว่าอย่าใช้เงินในอนาคต บัตรรูดเงินผมใช้แต่บัตรธนาคารก็คือเงินผมฝากเท่าไหร่ผมก็เบิกได้เท่านั้น ผมไม่เคยใช้บัตรเครดิตเลย นะ บางคนสามสี่ใบเป็นหนี้หมดบางคน เงินเดือนแค่นี้ เห็นเขาเที่ยวต่างประเทศอยากไปเที่ยวมั่งก็กู้เที่ยว นะเคยมองไหมว่าอนาคตเนี่ย นะ พอเลยไปอีกสักนิดนึงเนี่ยเราแก่ตัวหรือเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่าเป็นปัญหาเรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ย นะหรือคนในครอบครัวมีปัญหาเนี่ย นะเรามีเงินสำรองไหม ฝาก นะฮะ ฝากคิดถึง เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเพราะในหลวงบอกแล้วว่า คนที่รู้จักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือมีเงินเดือนแค่นี้ นะให้รู้จักแบ่งใช้ มีเงินเดือนแค่นี้ก็ให้รู้จักแบ่งใช้ นะฮะไม่ใช่มีเงินเดือนแค่นี้แบ่งใช้นะใช้แค่นี้ นะพอมีเดือนแค่นี้ก็ยังใช้แค่นี้อยู่ไม่ใช่ รู้จักแบ่งใช้แบบพอเพียง แบบเหมาะสมกับสภาพ นะครับ ผมพูดง่ายๆผมอธิบายง่ายผมไม่ไปแจกแจงเป็น หลักวิชาการหรอกนะ พูดอย่างนี้ นะ ผมว่าชาวบ้านอย่างพวกเราเข้าใจกว่า นะนี่ก็คือ นี่ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วมันก็คือการสืบสานรักษาต่อยอด ที่ในหลวงรัชกาลที่สิบพยายามจะรักษาไว้ นะฮะ แต่ผมเห็นพูดกันเยอะแต่ไม่มีใครสืบสาน รักษาต่อยอดกันเลย ฝากถึงหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ นะครับ เรื่องบวรนะฮะเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้ก็อยู่ในบวร นะก็คือเรื่องโรงเรียนก็คือมีความรู้ความสามารถในการนำพาครอบครัวอยู่รอดปลอดภัยได้ไหม นะครับว่างเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง บวร นะฮะโอเคครับผม